ช่วงนี้จะไปติดตามรายละเอียดถึงบทสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชลพรคุณจันทิมาครับ
ค่ะท่านคะคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกับสื่อญี่ปุ่นนั้นเป็นการตีความคลาดเคลื่อนประเด็นข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับทุกครั้งเนี่ยท่านนายกเวลาท่านอธิบายชี้แจงเรื่อง ในประเทศหรือต่างประเทศ
ค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนคงได้ติดตามมาโดยตลอดท่านไม่ได้หมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ ข้างหน้าเนี่ยทหารจะต้องเข้ามาจัดการเข้ามาจัดการเข้ามาจัดการท่านไม่ได้หมายความอย่างนั้น ท่านต้องการอธิบายให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย วันที่ 22 พฤษภาก่อนหน้าเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ย มันมีปัญหาความขัดแย้งทางด้านการเมืองเกิดขึ้นอย่างรุนแรง รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยก็ไม่มีอำนาจเต็มในการที่จะบริหารงานต่อไป แล้วก็บริหารจัดการโดยรวมไม่ได้ทำให้ประเทศมันยิ่งแย่ลงไปใหญ่ พี่น้องประชาชนที่เขามีความยากลำบากในทุกๆเรื่องมันก็ไม่มีความ ก้าวหน้าในการที่จะแก้ปัญหา ทางคสช.ทางรัฐบาลจึงได้เข้ามาบริหารจัดการในช่วงนั้น วันนี้เนี่ยท่านนายกเรียกร้องว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันเป็นวัฏจักรทางการเมืองของไทยที่มีมาเป็นเวลานาน รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นคิดถึงผลประโยชน์ของแต่ละกลุ่มไม่ได้ทำเพื่อคนทั้งประเทศโดยทั่วไป ทำให้รัฐบาล ไม่สามารถเดินต่อไปได้ทหารจึงต้องเข้ามาดำเนินการ ไม่อยากให้วงจรแบบนี้ มันเกิดขึ้นอีกต่อไป
ค่ะ
ท่านหมายความแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรียกร้องให้ทุกฝ่ายในเวลานี้ได้ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนให้รัฐบาลให้คสช.สามารถเดินหน้าไปตามโรดแมพที่มีอยู่
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องการจะนำเสนอไม่ใช่เป็นผมพยายามจะพลิกแพลง สิ่งที่ท่านพูดให้เป็นไปอย่างที่ผมจะชี้แจง
ค่ะ
แต่สื่อมวลชนทุกคนในประเทศไทยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้จากท่านนายกมาโดยตลอดตั้งแต่ท่านเข้ามาทำหน้าที่บริหารงานเพราะฉะนั้นผมจึงทวนความ ให้ฟังว่าท่านต้องการสื่อความหมายแบบนี้
ค่ะ
ส่วนใครจะแปลความหมายไปผิดไปก็ฝากทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนช่วยนำเสนอด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านอยากจะสื่อแบบที่ผมเรียนให้ท่านทราบนี่ครับ
ค่ะค่ะท่านรองคะหมายถึงว่าท่านนายกนี่หมายถึงการที่เหตุผลที่ทางคสช.เข้ามาบริหารประเทศในช่วงนั้นหมายถึงช่วงอดีตที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในช่วงเวลาต่อไปในอนาคตคสช.และก็รัฐบาลเองเดินหน้าตามแผนรถแมพที่ได้วางเอาไว้ท่านนายกเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะบอกว่าเรื่องของการเลือกตั้งนั้นคาดว่าจะมีในช่วงประมาณปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าเรื่องนี้นี่สามารถนำความมั่นใจให้กับทางสหรัฐอเมริกามากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆผมคงไม่ต้องทำความมั่นใจให้กับประเทศหนึ่งประเทศใดนะ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยอยู่กับโลก เราไม่ได้อยู่กับอเมริกาอยู่กับจีนอยู่กับญี่ปุ่นหรืออยู่กับประเทศไหนๆเฉพาะประเทศนั้นๆเราอยู่กับโลกคำว่าอยู่กับโลกเราต้องมีมิตรไมตรีกับทุกๆประเทศ ทุกประเทศคบหาสมาคมกันด้วยผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงไม่อยากให้ขยายประเด็นความขัดแย้งว่าเราขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้แล้วก็ไปเอาประเทศโน้นประเทศนี้มาเป็นตัวถ่วงดุลไม่ใช่ประเทศไทยอยู่กับโลกเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศเราเพราะฉะนั้นจึงอยากให้ท่านเข้าใจว่าแม้บางประเทศจะความคิดเห็นไม่ตรงกันนัก
ค่ะ
แต่เราก็เป็นมิตรไมตรีมีผลประโยชน์ร่วมกันทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ต่อเรื่องที่ท่านถามว่าท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยผมคงไม่ต้องไปเน้นหรือกำชับอะไรเมื่อเรื่องออกมาจากผู้นำสูงสุดของประเทศก็ต้องเกิดความมั่นใจว่าท่านหวังไว้อย่างนั้นจริงๆ
อืม
แต่การที่บ้านเราจะเดินไปอย่างนั้นได้เนี่ยคสช.ก็ดีรัฐบาลก็ดีทำได้อย่างเดียวก็คือการทำให้บรรยากาศมันเอื้ออำนวยต่อสิ่งต่างๆที่จะเป็นไปตามนั้น
ค่ะ
ไม่เกิดข้อขัดแย้งขึ้นอีกในวันข้างหน้าจะออกกฎหมายมาจะร่างรัฐธรรมนูญมาจะกำหนดแนวทางปฏิรูปมาสุดแล้วแต่ที่เรากำลังทำกันอยู่ในขณะนี้ในแม่น้ำห้าสายโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติ แล้วก็อีกหลายๆส่วนคณะกรรมาธิการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราพยายามสร้างบรรยากาศนำไปสู่การปรองดองและการเดินหน้าประเทศไทยแต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
ค่ะ
คสช.รัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้
อืม
ค่ะ
จึงอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยอย่าพยายาม ขยายประเด็นความขัดแย้ง ให้พยายามร่วมมือสนับสนุนกันเพื่อให้แนวทางทั้งหลายมันเดินไปได้แล้วเราได้กลับมาสู่การเลือกตั้งและก็แนวทางประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบในอนาคตแล้วก็จะไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอีก
ค่ะท่านรองคะกังวลกับท่าทีที่สหรัฐออกมาหรือไม่คะจำเป็นที่เราจะต้องชี้แจงเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่กังวลหรอกครับเรื่องนี้รัฐบาลมีแนวทางชัดเจนก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศท่านมีหลักการอยู่แล้วว่าท่านก็พยายามชี้แจงอธิบายความท่านนายกจะไปประเทศไหนเราก็พยายามชี้แจงอธิบายความถึงเหตุจำเป็นในการเข้ามา
ค่ะ
ขณะนี้เรากำลังทำอะไร วันหน้าเราจะเดินไปทิศทางไหนเรามีโรดแมพชัดเจน
ค่ะ
เรื่องนี้พยายามอธิบายความอยู่แล้วส่วนว่าแต่ละประเทศเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เป็นสิทธิของเขา แต่ท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าประเทศทั้งหลายเหล่านั้นที่เขาปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ย บางทีเขาอาจจะเข้าใจเราแต่ด้วยจุดยืนหน้าที่ภาระของเขาที่เป็นประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเขาก็ต้องแสดงออกแบบนั้นจะแสดงออกแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับประเทศไทยอย่างเดียวก่อนถ้าท่านย้อนไปดูท่านคงจำได้ว่า บางทีบางคนก็พูดถึงประเทศพม่าบางทีคนก็พูดถึงประเทศในตะวันออกกลางบางทีก็พูดถึงในประเทศในยุโรปคือเยอะแยะมากมายมันไม่ใช่เกิดเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ อืม
ทุกประเทศต้องแสดงจุดยืนของตัวในระบอบการปกครองแต่เขาเนี่ยเข้าใจเราสังเกตได้เขายังทำมาค้าขายอยู่กับเรายังมีการฝึกร่วม
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ
ค่ะแต่ว่าภาพรวมนานาประเทศก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ
ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นครับ
วันนี้ต้อง
ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านรองโฆษก
ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะท่านก็ชี้แจงถึงเรื่องของการไปให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีต่อสื่อญี่ปุ่นนะคะที่ผ่านมาว่าเรื่องนี้ก็พยายามที่จะอธิบายถึงสาเหตุของการเข้ามาบริหารประเทศของคสช.ที่ผ่านมาเพราะว่ามีความวุ่นวายทางการเมืองนั่นเองค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีของ
ค่ะ ค่ะ